สวัสดีครับ ผมเคนพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับท่านที่มีภาวะข้อเท้าหัก เอ็นข้อเท้าฉีก ผ่าตัดข้อเท้ามา หรือหลังถอดเฝือก อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรเพื่อให้กลับมาเดินได้อย่างปกติ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับภาวะข้อเท้าหักทั้งรักษาแบบผ่าตัดและไม่ผ่าตัดนะครับ หลังจากนำเฝือกออกหรือการนำเหล็กลวดออกจากการผ่าตัดนะครับ เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ แปลว่าในระยะนี้ที่เรานำเฝือกออก หรือว่าเราเอาเหล็กออกแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงของกระดูกพอควร ซึ่งคุณหมอเห็นควรว่าสามารถนำเฝือกออก หรือนำลวดเหล็กออกได้แล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วระยะของการติดเนี่ยแปลว่าเริ่มมีการติดนะครับ อาจจะอยู่ในระยะ reparative phase แล้วที่มีกระดูกพอกทั้งจากการตรวจร่างกายหรือเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งการปฏิบัติตัวที่ดีเนี่ยจะทำให้ หนึ่ง คือกล้ามเนื้อเราไม่ลีบนะครับ สอง คือข้อเท้าตรงนี้เราจะไม่ติด เพราะว่าการที่ใส่เฝือกหรือว่าการที่หยุดการเคลื่อนไหวมากไปเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเราเริ่มลีบ แล้วก็ข้อเท้าเราเริ่มมีพังผืดมาติดทำให้ข้อเท้าเราเริ่มติดและทำให้หมุนองศาได้ไม่เต็มนะครับ ซึ่งการปฏิบัติที่ถูกวิธีจะลดภาวะเหล่านี้ได้นะครับ ขั้นตอนแรกสำหรับการถอดเฝือกแล้วเนี่ยเราก็ควรเช็คสภาพผิวของหนังของเราต่างๆ ว่ามีรอยต่างๆ หรือเปล่า หรือมีแผลหรือเปล่านะครับ ยิ่งในภาวะเบาหวานยิ่งต้องระวังนะครับ อันที่สองคือการเดินนะครับ ซึ่งอันนี้จะอยู่ที่ว่าคุณหมอจะให้ลงน้ำหนักได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะอยู่ที่ความแข็งแรง อุปกรณ์ที่จะช่วยในกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นในกลุ่มของ forearm crutch เพื่อประคองน้ำหนักตัวนะครับ อีกอย่างที่สำคัญและช่วยได้เยอะเลยก็คือในกลุ่มของ ankle lock นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเหล็กด้านข้างสองตัว แล้วก็จะช่วยป้องกันทำหน้าที่แทนกระดูกในบางจุดแล้วก็เอ็นในบางส่วนนะครับ ในรายที่ทั้งเอ็นข้อเท้าฉีกขาดหรือ กระดูกหักแล้วถอดเฝือกหรือถอดเหล็กออกแล้วเนี่ยในตัว ankle lock ก็จะช่วยได้เยอะในการป้องกันการบาดเจ็บและช่วยประคองน้ำหนักนะครับ ส่วนในรายที่คุณหมอไม่มั่นใจมากๆเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ Walker Boot ไปก่อนนะครับ เพื่อการป้องกันอย่างสูงสุดนะครับ อันนี้อยู่ที่ว่าความแข็งแรงนั้นอยู่ที่ระดับไหนและคุณหมออนุญาตในการลงน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งข้อดีของในตัวของ Ankle Lock คือใส่กับรองเท้าได้นะครับ หรือรองเท้าผ้าใบได้นะครับ ส่วนในการบำบัดข้อเท้าเพิ่มความแข็งแรงต่างๆนี่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่การวินิจฉัยของคุณหมอนะครับ หรืออาจจะดูแนวทางปฏิบัติได้ในการกายภาพ หรือการฝึกลงน้ำหนัก หรือการฝึกกล้ามเนื้อต่างๆ ในซีรีส์ในกลุ่มของข้อเท้าหัก ตั้งแต่หักจนหายในอาทิตย์ต่างๆ ซึ่งอยู่ในแต่ละอาทิตย์ว่า ในอาทิตย์นั้นอยู่ในระยะที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะดูเป็น guideline ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่อาจจะช่วยได้คือเมื่อแผลติดดีแล้วเนี่ยอาจจะมีช่วย ครีมทาตรงบริเวณนี้เพื่อทำให้ผิวเขานุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ประคบอุ่นนะครับ เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อที่เขายึดตึงมานานจากการที่ใส่เฝือกหรือยึดในท่าเดิมนานๆนะครับ ส่วนอาหารการกินสิ่งที่ควรกินหรือสิ่งที่ไม่ควรกินเนี่ย อันนี้อยู่ในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ ว่าเราควรกินอะไรหรือไม่ควรกินอะไรในระยะกระดูกหักเพื่อให้กระดูกเราสมานเร็วขึ้นและช่วยกายภาพได้เร็วขึ้นนะครับผมครับ ทั้งนี้ซึ่งการปฏิบัติตัวต่างๆ ก็อาจจะยึด คุณหมอเจ้าของไข้เป็น หลักนะครับ เพราะท่านจะรู้อาการของคนไข้ดีสุดนะครับ ส่วนการใช้อุปกรณ์เนี่ยแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะกับสภาพเท้าที่เป็น แล้วก็อุปกรณ์มีความแข็งแรงและมีมาตรฐานนะครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ผิดประเภท หรือผิดมาตรฐานหรือมีชำรุดเนี่ยอาจจะทำให้การรักษาไม่ได้เป็นผลอย่างที่ต้องการนะครับ หรืออาจจะทำให้ในบางกรณีเนี่ยเป็นมากขึ้นในการใช้อุปกรณ์ผิดประผิดประเภทหรือผิดมาตรฐานนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะตามที่คุณหมอได้กล่าวไว้นะครับ ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า เช่น Forearm Crutch Ankle Lock หรือแม้กระทั่ง Walker Boot นั้น สามารถดูที่แคตตาล็อกโดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ หรือต้องการซื้อสินค้า สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ